สวัสดีครับ ผมเดวิดโจนส์
ฉันเดบี้เมอรี่ค่ะ
รู้ไหมครับ เราสองคนดำเนินรายการแนะนำอุปกรณ์เครื่องใช้เกี่ยวกับบ้านมาเป็นเวลาหลายปี โดยเฉพาะที่ใช้ภายในบ้านแต่ผมสามารถพูดได้เลยครับว่าไม่มีอะไรที่น่าทึ่งเท่ากับน้ำพุแมวอัตโนมัติมาก่อน
นั่นก็เป็นเพราะว่าน้ำพุแมวอัตโนมัติช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการกินน้ำของแมวได้อย่างน่าทึ่งเลยล่ะค่ะ นวัตกรรมใหม่ที่เปลี่ยนวิธีการกินน้ำของแมวไปอย่างที่เราคาดไม่ถึงเลยนะคะ
แล้วจากการทดสอบก็พบว่าน้ำพุแมวมีประสิทธิภาพมากกว่าการกินน้ำแบบปกติถึง 0.5 มิลลิลิตรต่อชั่วโมง โดยใช้หลักการทำงานของเซ็นเซอร์ IR และการเขียนโปรแกรม Arduino
แล้วมาใช้ร่วมกับการทำงานของปั๊มน้ำด้วยล่ะค่ะ
สาเหตุที่เราเลือกทำน้ำพุแมวนะคะ เพราะว่าโดยทั่วๆไปแล้ว คนเลี้ยงแมวหรือว่าเจ้าของแมวจะประสบปัญหาคล้ายๆกันค่ะ ก็คือแมวกินน้ำน้อย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าแมวเป็นสัตว์ที่ต้องการน้ำน้อยค่ะ แต่ถึงมันจะต้องการน้ำน้อยยังไง ถ้าหากได้รับน้ำไม่เพียงพอต่อวัน ก็จะทำให้เกิดโรคต่างๆตามมาค่ะ เช่นโรคนิ่ว โรคไต หรือว่าโรคเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะตามมาได้ค่ะ พวกเรานะคะก็เลยคิดว่าการเปลี่ยนวิธีการกินน้ำของแมวนะคะ จะช่วยให้แมวกินน้ำเยอะขึ้นค่ะ โดยที่เรานะคะได้ประดิษฐ์น้ำพุแมว ซึ่งจะทำให้แมวกินน้ำเยอะขึ้น แล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกของ ผู้ใช้งานด้วยค่ะ โดยที่วิธีการทำน้ำพุแมวของเรานะคะ ก็คือเราจะใช้ถัง2ใบ โดยที่ถัง2ใบนี้จะมีท่อเชื่อมต่ออยู่ด้วยกัน ถังใบแรกนะคะ จะต่ออยู่กับปั๊มน้ำ ส่วนถังอีกใบก็คือจะทำหน้าที่ในการรองน้ำจากน้ำพุแมวค่ะ โดยที่ปั๊มน้ำนะคะ ก็จะต่ออยู่กับเซ็นเซอร์อีกทีนึงค่ะ โดยเซ็นเซอร์ที่เราใช้นะคะ ก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์อินฟราเรดหรือว่าเซ็นเซอร์ IR นะคะ ซึ่งทำหน้าที่ในการตรวจจับวัตถุค่ะ โดยที่เราต่อวงจรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้โค้ดนี้ค่ะ แล้วก็เมื่อมีวัตถุหรือว่ามีแมวเข้าใกล้เซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ก็จะทำงานแล้วก็ทำให้ปั๊มน้ำทำงานอีกทีนึงค่ะ ปั๊มน้ำก็จะดูดน้ำขึ้นไปกลายเป็นน้ำพุแมวค่ะ และผลการทดลองนะคะ ออกมาว่าการใช้น้ำพุแมวนะคะ จะสามารถทำให้แมวกินน้ำได้มากกว่าการกินน้ำแบบธรรมดา เฉลี่ยมากกว่าอยู่ที่ 0.5 มิลลิลิตรต่อชั่วโมงค่ะ แล้วก็นี่จะเป็นตารางบันทึกผลการทดลองของเราค่ะ